สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาชม นี่ครับ ดอกพวงชมพูครับ ดอกพวงชมพูที่บ้านพ่อพงษ์เองครับ กำลังสวยครับ ดอกพวงชมพูนี่เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นเถานะครับ แล้วก็พ่อพงษ์เองก็ชอบมากพอๆกับพวงแสดนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์ก็จะมีดอกพวงชมพูนะครับ แล้วก็ดอกพวงแสดนะครับ แต่ว่าพวงแสดนี่มันจะบานแค่ ช่วง ปีใหม่แค่นั้นนะครับ ก็คือช่วงมกรากุมภาอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าดอกพวงชมพูเนี่ยมันจะบานให้เราชมตลอดทั้งปีครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่ก็จะเป็นดอกเยอะเป็นพิเศษหน่อยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาชมเลยนะครับ และนี่ก็คือซุ้มพวงชมพูที่หน้าบ้านพ่อพงษ์นะครับ ดอกพวงชมพูกำลังเป็นดอกบานสวยเลยครับ อันนี้อยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ อยู่ตรงซุ้ม พ่อพงษ์ทำเป็นซุ้มไว้หน้าบ้านนี่ครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นดอกกระเจียวครับ ส่วนข้างบนขึ้นมาก็จะเป็นซุ้ม พวงชมพูครับ อยู่กับต้นลำไยปิงปองครับ และตรงนี้ก็คือซุ้มพวงแสดแล้วก็ซุ้ม พวงชมพูของพ่อพงษ์นะครับ ที่พ่อพงษ์ทำไว้บนดาดฟ้าเนี่ยครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับ นี่หลังคาข้างบนนี่พ่อพงษ์จะคลุมด้วยพวงแสดแล้วก็พวงชมพูนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะพามาดูนะครับ พวงแสด อยู่ข้างบนหลังคา เอ้ยพวงชมพูครับ พูดผิดบ่อยมาก นี่ครับ พวงชมพูที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยครับ ที่อยู่บนหลังคา เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาดูนะครับ นี่ครับ พวงชมพูตอนนี้นะครับ ที่อยู่บนหลังคาครับ อยู่บนหลังคาซุ้ม บนบ้านของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับ พ่อพงษ์ทำเป็นโครงหลังคาไว้แล้วก็ เอาคลุมด้วยพวงแสดแล้วก็พวงชมพูครับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับก็จะเป็นพวงชมพูสีชมพูคลุม พวงชมพูนี่จะบานเกือบทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีครับมีดอกให้เห็นตลอดส่วนพวงแสดนี่ เราจะได้ชมแค่ช่วงเดือนมกรากุมภาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ชมพวงชมพูครับ นี่สวยงามครับ มองมาจากถนนมาบนหลังคาก็จะเห็นสีชมพูครับ นี่ครับ อันนี้อยู่บน ดาดฟ้านะครับข้างบนบ้านของพ่อพงษ์นะครับนี่ข้างล่างชั้นล่างเห็นไหมครับก็คลุมไปด้วยพวงชมพูเดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาไปชมด้านล่างอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงชมพูที่อยู่ด้านล่างลงมาอีกนะครับชั้นล่างบนหลังคาชั้นล่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ กำลังสวยเลย นี่ครับ ตรงด้านล่างโน้นก็จะเป็นซุ้มพวงแสดกับซุ้มพวงชมพูนะครับนะข้างล่างนะครับแล้วมันก็จะเลื้อยขึ้นมาข้างบนนี่นะครับตอนนี้ก็จะมีแต่พวงชมพู นะครับรอเดือนมกรากุมภานะครับเดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะ เอาดอกพวงแสดมาให้ชมครับ ในซุ้มเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ก็มองจากมุมหนึ่งอีกของบ้านครับมุมด้านบนนี่แหละครับ บนดาดฟ้าพ่อพงษ์นี่แหละครับ ก็จะมี อันนี้ชวนชมนะครับสีแดง นี่ก็จะเป็นพวงชมพูครับ เห็นไหมครับข้างใต้ก็จะเป็นโรงรถครับ นี่ครับ อันนั้นก็จะเป็นซุ้มนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะพาลงไปดูนะครับซุ้มด้านล่าง อันนั้นก็จะเป็นต้น ผักเม็กนะครับที่พ่อพงษ์ก็ปลูก พวงชมพูใส่เหมือนกันเดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวตามลงไปดูข้างล่างนะครับคราวนี้ อันนี้ก็คือพวงชมพูนะครับที่อยู่มุมบ้านอีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้นี่พ่อพงษ์ปลูกใส่ต้นผักเม็กไว้นะครับส่วนตรงนี้พ่อพงษ์ก็จะทำเป็นซุ้มไว้นะครับอยู่ตรงโรงรถนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาชมนะครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ต้นผักเม็กนะครับ นี่ครับ ดอกบานกำลังสวยเลยครับ นี่ครับอยู่ต้นผักเม็กนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างไปก็มีครับมันจะเลื้อยคุมไปเรื่อยนะครับพ่อพงก็แต่งยอดผักเม็กไว้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับยอดผักเม็กนะครับ อันนั้นก็คือผักเม็กใบอ่อนๆนะครับ กำลังพอกินครับผักเม็ก เอาไปกินกับป่นกับลาบได้สบายเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเลื้อยคุมต้นผักเม็กไปเลยครับ นี่ครับตรงนี้พ่อพงก็จะทำเป็นซุ้ม ให้มันเลื้อย ขึ้นมาคุมต้นนี้นะครับ ก็มีทั้งพวงแสดแล้วก็พวงชมพูครับแต่ว่าพวงแสดนี่ต้องรอปีใหม่ครับ นู่นครับที่พ่อพงพาดูบนดาดฟ้าพ่อพงครับ นู่นครับ ที่พ่อพงพาดูก่อนหน้านี้ครับ จะอยู่ข้างบนนู่นครับ อันนี้ก็คืออยู่ส่วนล่าง อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะครับนี่ เริ่มเป็นเมล็ดแล้วนะครับพวงชมพูนี่เราขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้อยู่บนซุ้มด้านล่างข้างโรงรถนะครับ อันนี้ยังไม่แก่นะครับเมล็ด ครับถ้าแก่แล้วพ่อพงก็จะเอาไปหว่านไว้ตามป่านะครับป่าหน้าสวนของพ่อพงอีกสวนหนึ่งครับ ให้มันเกิดอยู่นู่นเลย อันนี้จะอยู่บนหลังซุ้มนะครับ บนหลังคาโรงรถนะครับ เห็นไหมครับ พวงแสดนี่ครับอันนี้หลังคาโรงรถนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านบนโน่นก็คือหลังคาบนดาดฟ้าครับ ที่พ่อพงพาชมไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ นี่เห็นไหมอันนี้หลังคาโรงรถครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ